ไมค์ มุกดา ปลื้มกระแสหลังเปิดโพลรีเทิร์นละคร เภตรานฤมิต แฟนละครกรี๊ดกร๊าดสนั่นโซเชียลเมื่อช่อง 7 HD เปิดโพลนักแสดงละครโรแมนติก พีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีเรื่องเภตรานฤมิตได้คู่จิ้นสุดน่ารัก ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดีและมุกดา นรินทร์รักษ์ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งประชันแม็กกี้อาภาที่จะมาพลิกบทบาทร่วมด้วยบอมพงศกร โตสุวรรณมะเหมี่ยวพรชดา วราพัชระและพล พูนพัฒน์ นอกจากจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนละครผ่านโลกโซเชียลแล้วเจ้าของบทบาทประพันธ์สิริวิมลยังออกปากผ่านเพจชื่นชมความเหมาะสมในการรับบทของตัวละครโดยเฉพาะ คุณหลวงราชมนตรีที่รับบทโดยไมค์ ภัทรเดชและแม่ออน หรือเขมิออนที่รับบทโดยมุกดา อีกด้วยทั้งทำเอา ทั้งไมค์และมุกปลื้มใจสุดๆ โดยไมค์ ภัทรเดชเปิดใจว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยรวมถึงตื่นเต้นเหมือนแฟนๆเลยคือ พอทางช่อง 7 HD เปิดตัวไปก็มีแฟนๆ แท็กรูปแท็กข้อความเข้ามาหาผ่านทาง Instagram เยอะเลย ผมก็ไล่อ่านว่าแฟนๆอยากให้ผมเห็นแบบไหน พอยิ่งอ่านก็ยิ่งมีความสุขมาก คือแฟนๆอยากเห็นละครแล้วอยากเห็นไมค์ในม่านลุคคุณหลวง ซึ่งบทบาทที่ยังไม่ได้เล่นมาก่อน รวมถึงเป็นแนวที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ก็เลยยิ่งตื่นเต้นมากๆครับ มีการทำการบ้าน คิดภาพตัวเองว่าถ้าเป็นคุณหลวงจะต้องเป็นยังไง คุณหลวงสมัยก่อนที่จะเรียนจบจากต่างประเทศด้วย ต้องหาฟีลลิ่งนั้นให้เจอครับ ส่วนในการกลับมาของการทำงานกับมุกดาก็ยิ่งดีใจครับ ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้คุยกับน้องอยู่หลายครั้งว่าเราจะกลับมาเจอกันไหม น้องมุกเองก็บอกว่าอยากกลับมาเล่นกับพี่ไมค์อีกเพราะว่าสนุกดี ตอนนี้พอได้กลับมาเจอกันแล้วก็แฮปปี้ เราเคยร่วมงานกันมา2เรื่อง มัทุรสโลกันและคู่แค้นแสนรักก็ค่อนข้างรู้กัน พอเราสนิทกันการเล่นละครมันก็ง่ายกว่าการเริ่มต้นใหม่ฝากด้วยนะครับ เป็นละครแนวใหม่ของไมค์และก็เป็นอีกมิติหนึ่งของไมค์มุกด้วย รับรองว่ามีครบทุกรสชาติแน่นอน ฝากคุณหลวงไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับ ด้านมุกดาเผยว่าก่อนหน้านี้มุกเองก็ขอบคุณกระแสตอบรับดีๆจากแฟนละคร แฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่ยังให้การสนับสนุนมุกกับพี่ไมค์มาตลอดเลย รวมถึงที่คุณสิริวิมลเจ้าของบทประพันธ์ด้วย คนที่เชื่อมั่นและมองว่าเราเหมาะสมกับบทละครนี้ มุกต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับเภตรานฤมิต มุกกับพี่ไมค์จะมาในแนวพีเรียดละครเรื่องใหม่คาแรคเตอร์ตอนใหม่ ซึ่งได้กลับมาร่วมงานกันกับพี่ไมค์มุกเองก็ดีใจมากๆ อยากร่วมงานกับพี่ไมค์เสมอค่ะ พี่ไมค์เป็นคนน่ารักและเป็นพี่ที่สอนเราได้หลายๆเรื่อง เรื่องมุกอยากให้พี่ทุกคนมาสนุกมาลุ้นด้วยกัน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเภตรานฤมิตด้วยนะคะ